ครับเพื่อนๆคลิปนี้ผมอยู่กับเครื่องตัดหญ้า Makita สี่หนึ่งหนึ่งครับผม รับงานเข้ามาก็คือ ลูกค้าแจ้งเข้ามาว่าเครื่องยนต์สตาร์ทติดได้เร่งได้แต่ว่าใบมีดไม่หมุนนะครับทีนี้นะครับจะเกิดจากสาเหตุอะไรเดี๋ยวคลิปนี้เรามาตะลุยงานพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆ YouTube ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทั้ง ฝั่งกัมพูชาฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งพม่าด้วยนะครับที่รับชมกันอยู่ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทางเพจ วันนี้ผมออกมารับงานนอกพื้นที่ครับขับรถข้ามตำบลกันมาเลยกันเลยทีเดียวนะครับ กะว่าจะมารับตัวเครื่องไปซ่อมที่ร้านแต่พอมาถึงแล้วเห็นยุ่งๆเห็นกำลัง รีบที่จะทำการตัดหญ้าตัดใบข้าวก่อนที่ฝนจะตกมาครับก็เลยนะครับก็จัดการนะครับจัดการอยู่กลางทุ่งนาเลยโดยเรามีเครื่องมืออยู่เท่าที่เพื่อนๆเห็นนะครับเครื่องมือที่เห็นอยู่ในขณะนี้เป็นเครื่องมือของคุณตาเจ้าของเครื่องตัดหญ้านั่นเองก็คือผมไปตัวเปล่านั่นแหละนะครับไปชุบมือเปิบเลยงานนี้นะครับเล่นกันสดๆนอกพื้นที่เลยนะครับอ่าหกเหลี่ยมไม่มีครับหกเหลี่ยมมีเฉพาะเบอร์สี่เบอร์ห้าเราไม่มีพอไม่มีหกเหลี่ยมทำยังไงล่ะก็ใช้สอสกัดสิครับเพื่อนๆนะครับกรณีฉุกเฉินจำเป็นเพราะว่าถ้าผมจะวิ่งกลับมาเครื่องมือก็หลายกิโลมันไม่คุ้มกับค่าน้ำมันนะครับเคสนี้ นะครับก็ได้อ่าเป็น ตะปูต่อคอนกรีตกับค้อนสกัดให้หมุนแล้วก็เอาคีมคายออกอ่าหลังจากที่ทำการคลายน็อตออกแล้วก็ นะครับอ่าเป็นอย่างที่เพื่อนๆจะได้เห็นดังต่อไปนี้ก็ในเคสนี้นะครับเพื่อนๆก็ถือว่าเรามาเปลี่ยนบรรยากาศเพราะว่าตลอดเวลาที่ผมได้ทำการถ่ายคลิปส่วนมากก็จะยงก็จะยังคงเป็นการถ่ายคลิปในพื้นที่นะครับก็ทีนี้ในเคสนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศไปแบบลูกทุ่งแบบ country country กันนะครับเพราะว่าเรามาจัดการซ่อมแซมกันอยู่ที่บริเวณกลางทุ่งนากันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเปลี่ยนบรรยากาศนะบรรยากาศแถวนี้ก็ดีนะครับอากาศดีเขาไม่ฉีดพ่นยาฆ่าหญ้าไม่มีกลิ่นเลยนะครับ เบิ่งทรงแล้วพี่น้องบรรยากาศจังซี่เป็นตะปลาหลายเป็นตะกบหลายเนาะเป็นตะมาใส่เบ็ดครับเอานะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราก็มาเริ่มทำการตรวจเช็คเดี๋ยวจะเล่าแล้วก็อธิบายให้เพื่อนๆฟังทีละช็อตทีละช็อตก็แล้วกัน อ่าในอ่าในอันดับแรกที่เราทำการถอดออกมานะครับถ้าเพื่อนๆเจอเคสลักษณะแบบนี้นะครับให้เพื่อนๆหมุนดูชุดกะโหลกคลัตช์ก่อน นะครับ อ่าถ้าหมุนดูกะโหลกคลัตช์กะโหลกคลัตช์ไม่อ่าหมุนหมุนไม่ไปนะครับ ถ้าหมุนไม่ไปก็คือแกนเพลาขับดีเฟืองดี ชุดเฟืองเกียร์ที่ใบมีดดีปกติ สรุปแล้วว่าในชุดหางของอ่า Makita สี่หนึ่งหนึ่ง เครื่องนี้ชุดหางชุดเกียร์ ชุดเพลาขับ ชุดกะโหลกคลัตช์ทุกอย่างเป็นปกติหมดเลย ในจุดที่ คุณตา สงสัยว่าชุดเฟืองเกียร์รูดนะครับ ชุดเฟืองเกียร์รูดแกนเพลาขับขาด ก็คงตัดปัญหาออกไปนะครับเพื่อนๆทีนี้ ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูในตรงชุดคลัตช์ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมเล่าวิธีการถอดชุดคลัตช์ให้เพื่อนๆฟังก่อนนะครับ ชุดคลัตช์ตรงนี้จะมีน็อตอยู่หนึ่งตัวลักษณะแบบนี้ เวลาที่ผมจะทำการคลายนะครับคลายน็อตชุดคลัตช์ออกนะครับเวลามานอกพื้นที่แบบนี้นะครับดีหน่อยนะครับวันนี้มีครีมนะครับผมก็หางครีมเข้าไปสอดกับใบพัดแล้วก็เอาไขควงมาคัดไว้ นะครับเอาไขควงมาคัดไว้แล้วก็นะครับเอา อ่า ตะปูนะครับตะปูอ่าต่อคอนกรีตนั่นแหละมาสับให้หัวน็อตมีการขยับตัวสักนิดนึงนะครับเพราะว่าอ่ามันแน่นนะครับน็อตพวกนี้เขาจะอัดกาวมานี่นะครับผมก็จะใช้ตะปูต่อคอนกรีตนี่แหละสกัดนะครับทำให้หัวน็อตหมุนไปสักนิดนึงก่อนแล้วค่อยเอาคีมล็อกทำการหมุนน็อตออกนะครับเพื่อนๆทีนี้นะครับผมจะเล่าถึงปัญหาที่เกิดขึ้นปัญหาที่ได้เจอในเคสของ อ่างานนี้นะครับงานงานนี้ก็คืออ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยปัญหาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็คือ อ่า taper ไม่ยอมล็อกกับชุดคลัตช์นะครับ taper ของเพลาข้อเหวี่ยงกับ taper ชุดคลัตช์ไม่ล็อกกัน นะครับเพื่อนๆก็นะครับปัญหาก็คือ อ่า taper มันสึกหรอหรือไม่ก็เพลาข้อเหวี่ยงสึกหรอ แต่ทีนี้การที่ชุด taper กับชุดเพลาข้อเหวี่ยงสึกหรอเกิดขึ้นได้อย่างไรอันนี้ผมก็ยังสงสัยอยู่นะครับเพราะว่า อ่าตัวน็อตนะครับตัวน็อตหกเหลี่ยมเบอร์ห้าไม่มีการคลายตัวใดๆทั้งสิ้นแน่นเปี้ยเลยนะครับอ่าแน่นเปี้ยเลยนะครับนี่นะครับตรงนี้จะเป็น taper นะเป็น taper สวมล็อกกันนะครับเพื่อนๆนะ ของเครื่องตัดหญ้าทุกค่ายนั่นแหละทุกรุ่นทุกยี่ห้อไม่ว่าจะจีนญี่ปุ่นไทยนะครับก็จะเป็น taper ล็อกแต่ว่าจะมีลิ่มด้วยหรือเปล่านั้นก็ขึ้นอยู่กับอ่าแต่ละยี่ห้อนะแต่ในเคสของคันนี้อ่าในเคสของเครื่องตัดหญ้าเครื่องนี้มีร่องลิ่มแต่ทำไมเขาไม่ใส่ลิ่มมานะเอ๊น่าสงสัยนะครับเพื่อนๆนะ จุดที่เราสงสัยมากที่สุดที่จะก่อให้เกิดปัญหาได้ก็คืออ่ารอบเครื่องที่จัดนะครับแต่ว่าใบมีดมันไปติดไปชนคันนาหรือว่า ใบมีดหยุดกระทันหันนะครับเพื่อนๆก็มีส่วนทำให้เพลาข้อเหวี่ยงหมุนแต่ว่าคลัตช์มันหยุดอยู่กับที่นะครับเป็นช่วงจังหวะสั้นๆพอเกิดปัญหาลักษณะแบบนี้บ่อยๆก็เลยเสียดสีกันไปเสียดสีกันมาทำให้ taper หลวม taper สึกหรอนะครับเพื่อนๆทีนี้นะครับในเมื่อเรามาทำการ ซ่อมแซมอยู่นอกพื้นที่อ่า ผมก็คิดได้อย่างเดียวนะครับก็คือตัดสังกะสีหรืออลูมิเนียมก็ได้นะครับมาพันแกนเพลาข้อเหวี่ยงนะครับเพื่อเสริม ความแน่นหนาขึ้นไปนะครับ ถ้าเราเอา กระป๋องนะครับกระป๋องน้ำอัดลมที่เป็นกระป๋องอลูมิเนียมหรือว่าสังกะสีนะครับมาพันรอบเพลาข้อเหวี่ยงนะครับตรงที่เป็น taper ก็คือเท่ากับว่าเราไปเสริม taper เพิ่มขึ้นนะครับทีนี้พอเราเสริม taper เพิ่มขึ้นแล้วนะครับ ชุดคลัตช์มันก็จะถอยหลังออกมาพอชุดคลัตช์ถอยหลังออกมาเราจะใช้น็อตบีบดันเข้าไปให้ taper แนบสนิทกันยิ่งขึ้นนะครับเพื่อนๆก็นะครับในเคสนี้ ในเคสนี้ก็ได้กระป๋องกาแฟมานะครับคุณตาให้กระป๋องกาแฟมาผมก็จัดการนะครับตัด ตัดแล้วก็พับพับเป็นสองชั้นแล้วก็เอาสวมลงไปที่คลัตช์แล้วก็นี่แหละนะครับค้อนตีลงไปพยายามตีให้แนบสนิทเอานะครับเวลาตีลงไปลักษณะแบบนี้ก็ให้เพื่อนๆระวังด้วยถังน้ำมันจะแตกนะครับ หลังจากที่เคาะชุดคลัตช์ลงไปให้ล็อกกันกับ taper แล้ว ก็นะครับใช้น็อตนะครับใช้น็อตหกเหลี่ยมตัวเดิมนั่นแหละนะครับล็อกให้แน่นนะครับเพื่อนๆล็อกให้แน่นทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูวิธีการขันน็อตล็อก นะครับในขั้นตอนนี้นะครับก็คือให้คุณตา ท่านช่วยในการขันนะครับเอาให้สบายใจท่านเลยเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวน็อตจะไม่แน่นนะครับเพราะว่า ประแจหกเหลี่ยมเราไม่มีนะครับประแจหกเหลี่ยมไม่มีคนนึงจะต้องทำการล็อกใบพัดไม่ให้หมุนตามนะครับอีกคนนึงจะต้องทำการขันน็อตเข้าไปเพื่ออ่าเพื่อล็อก taper นะครับเพื่อป้องกันน็อตคลายด้วยแหละนะครับจะต้องขันให้แน่นเลยนะครับ เรามีนะครับเพียงแค่คีมล็อกตัวเดียวนะครับในการขัน เราไม่มีหกเหลี่ยมนะครับเราไม่มีประแจ L นะครับเพื่อนๆก็นี่แหละนะครับก็จะใช้สูตรนี้นะครับถอดยังไงประกอบก็ประกอบอย่างนั้นก็ใช้คีมมาล็อกกันกับใบพัดไว้นะครับพอใช้คีมล็อกกับใบพัดนะครับอันนี้นอกพื้นที่เลยนะครับทีนี้ก็ให้คุณตาท่านเป็นคนขัน น็อตหกเหลี่ยมเข้าไปให้แน่นเลยนะครับนี่นะครับขันเองเอาเอาที่ท่านสบายใจเลยนะครับอ่าแน่นไม่แน่นก็ขึ้นอยู่กับท่านแล้วล่ะนะครับขึ้นอยู่กับคุณตาแล้ว นะครับวันนี้ท่านก็บิดเข้าไปลักษณะแบบนี้ นะครับทีนี้ท่านก็ใช้คีมล็อกนะครับมาขันอีกหนึ่งรอบซ้ำเข้าไปเพื่อเอาความชัวร์นะครับ นี่ ทีนี้ก็ล็อกกันแน่นแล้วนะครับสำหรับ taper ของเพลาข้อเหวี่ยงกับชุดคลัตช์นะครับ เอานะครับเป็นจังใดพี่น้องนี่นะครับจัดเข้าไปอีกหนึ่งรอบเด้อพี่น้องเด้อเอาคิมล็อกจัดเข้าไปเอาเบิ้งเอาพี่น้องเบิ้งเอานะครับ นี่นอกพื้นที่ครับจัดไปนะครับนอกพื้นที่ก็ก็นะครับมีเครื่องมือเท่านี้ ก็อาอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับแต่ขอให้จบงานแล้วสามารถใช้ได้เป็นพอนะครับเพราะว่าเคสนี้เป็นกรณีฉุกเฉินนะครับน็อตที่เราใช้สกัดตีเข้าไปวันหน้าเดี๋ยวเอาเข้ามาซ่อมนะครับเราจะทำการเปลี่ยนน็อตเป็นน็อตเบอร์แปดเบอร์สิบใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเอานะครับทีนี้ก็เริ่มทำการประกอบแล้วก็นำไป test นะครับนี่นะครับทีนี้อ่ายิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยนะครับสำหรับคุณตาเสร็จแล้วแกบอกอ่าถ้าเครื่องยนต์ทำงานได้นะครับใบตัดหญ้าหมุนระดิ้วแบบนี้ก็คือตัด ตัดใบข้าวได้เสร็จแหละนะครับวันนี้ท่านบอกว่างั้นเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นใบตัดหญ้าขนาดสิบหกนิ้วนะครับก็สำหรับเคสนี้นะครับผมก็ไม่ได้คิดค่าแรงไม่ได้คิดค่าบริการแต่อย่างใดถึงแม้ว่าจะวิ่งข้ามตำบลไประยะทางไปกลับก็สิบกิโลก็เอาไม่ว่ากันนะครับขอถ่ายคลิปไว้ก็พอแล้วนะครับเพื่อนๆ